สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังอยู่ในสนามการแข่งขันรายการ MDU.45Motocross ที่อำเภอควนโดนจังหวัดสตูลนะครับ รุ่นต่อไปเป็นรุ่นวินเทจนะครับ เป็นการนำรถที่ใช้เมื่อประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้ว หลังจากที่จอดทิ้งไว้นานก็เอามาซ่อม และก็นำมาแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ไปแล้วเว้ยไปแล้ววะไปแล้วไปแล้วเสียงหึงเป็นพึ่งแตกลังไปแล้วซ้ายซ้าย โดดมีโดดมีโดดด้วยรถมันโดดไม่ได้นะเฮ้ย เบาไม่เบาเขาบอกรางวัลหนึ่งสองสามไอ้เราล้มไปแล้วชนไอ้บ้าถ้าชนกูทำไมกูล้มก็เจ็บยังชนซ้ำกูอีก เอาอีกแล้วติดไหมล่ะชนกูคันตานหักไปแล้วมั้งชิบหาย เอาแล้วเอาแล้ว ทีนี้มาติดแล้วเว้ยไม่เป็นไรเว้ยติดเว้ย มาแล้วอันนี้ใหม่ๆเลยทีเดียวอ้าว ไอ้หัวฟูกูมาที่สองใช่หรือเปล่าวะใช่ด้วยโอ้ไอ้หัวนกทำรังมาอยู่ที่สองเลย มาแล้ว เฮ้ถอดหมวกไม่ได้ถอดหมวกไม่ได้ที่สองถอดหมวกไม่ได้ทำหมวกที่ถอดหมวกที่ไรนกกรงหัวจุกแม่กูเอาหัวกูทำรัง เอาแล้วรถอันนี้มันไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ด้วยแต่มีความสามารถในการขับขี่สุดยอด ไอ้คันข้างหลังเป็นยังไงล่ะถูกทิ่มเข้าไปอยู่หลับหลังเห็นคนหรือเปล่า ไปไปยาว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 เอาละที่หนึ่งไม่แน่ไอ้หัวฟูไอ้หัวฟูเอาเลยไอ้ฟูไอ้บอฟู ไอ้บอฟูไอ้ไอ้หัวฟูเอาแล้วเว้ยเว้ยเอาแล้วกูลุ้นไอ้หัวฟูด้วย บางทีเอาแล้วมึงเอาแล้วไม่ยอมมึงโดน โดนแน่มึงอย่าไปเข้าใกล้ไอ้ฟูล้ม ไอ้ฟูนำที่หนึ่งแล้วเว้ย อุ้ยแม่เอาจนได้ เอาละเว้ยกูมีตังไปทำผมยืดผมแล้ว ผมกูสุดยอดเว้ยสุดยอดเว้ยมาแล้วมาตลอดระวังลื่นระวังลื่น ใจเย็นเย็นใจเย็นบางดีใจเย็นบางดีบางดีใจเย็น ไปแล้วมีฝีมือด้วยแล้วคู่หูเขาก็ฟูเหมือนกันเลยไอ้จ้อนก็เขามึงอย่าบอกนะเป็นไอ้โชครถแห่ เอาแล้วมาแล้วไอ้โชคมันตัดแล้วมันไปนั่นมันไปบวช เออมันไปทะเลาะกับไอ้นั่นมันเลยบวช เอาแล้วบางดีก็ดีใจแล้วดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยห้ารอบสนามไปให้ตลอดนะครับในรุ่นวินเทจมือใหม่เราจัดการให้ใหม่นะครับเราจัดการให้นะ นี่มาแล้วบางดีโดดบางดีโดดโอ้โห ซ้ายระวังลื่นระวังเอาให้ดีเอาให้ดีไม่ต้องมองข้างหลังมึงไปให้สุด ไปให้สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยแม่ โอ้ไอ้ท่อขาดมาอีกคันหนึ่งแล้วเสียงกวักมาเลยท่อขาด ไอ้แม่สุดถึงกระดิ่งพระอาจารย์เลยเอาไป ไป ท่อขาดก็มีท่อทะลุก็มีไอ้คันนี้โดนทิ่มเสียหายเนี่ยคันนี้โดนทิ่มโดนทิ่ม โดนทิ่มข้างหลังถูกคบเออเขาบอกถูกคบถูกคบเขาว่างั้นมันอะไรไม่รู้รู้เรื่องผมจะอยากอยากจะแรงจะแรงไม่จับนะครับเอาพูดภาษากลางก็แล้วกันเอามาแล้ว ไอ้สองคนข้างหน้ามันไม่มีที่เข้ามึงว่ามีร่มหรือไงไอ้สามคนแล้วดูดูตากฝนทำไมมันมันบรรยากาศมันได้หรือไง ขยับแล้วครับตอนนี้น้ำเริ่มไหลลงก้นแล้วนะครับเริ่มขยับแล้วนะครับ น้ำเริ่มไหลลงก้นแล้วไม่ใช่น้ำพื้นที่อ่ะน้ำจากลุ่มแกนั่นแหละมันไหลลงก้นกู มึงขยับล่มให้ดีเออ ลงก้นกูอีกแล้วเย็นอยู่เนี่ย เออเออเนี่ยอายทำเป็นอายคนเยอะแยะจะอายทำไม เอาแล้วของดีนเอาแล้วยังมีฝีไม้ลายมืออยู่นะครับ ยังได้อยู่เดี๋ยวดูหน้าตาลังคนที่หนึ่งเป็นยังไงกันบ้างครับเกรดเอระวังลื่นด้วยนะครับผลโมพลัมมึงมองหลังนี่ยกขาเนี่ยยกขาเนี่ยมึงเห็นเมียทำแบบนี้มึงทำตามเมียมึงอีกนะ พะโธ่ หวังดี ไอ้ท่อขาดกูแช่งไอ้ท่อขาดออกไปรถพังกูแสบหูกู ดูเสียงอยู่โน่นมันดังมาอย่างนี้ไอ้นักบิดประจำหมู่บ้าน ปัดโธ่ โอ้โหแสบหูอยู่คันเดียวกูแช่งให้มันรถพัง ดกหูชิบหายเลยรถมึงคันเดียวอยู่สิบกิโลกูยังรู้เลยว่าเป็นมึง บังเดน ดินยาวดินยาว ดินยาวเลย เดี๋ยวมีคู่หูเขาด้วยนะคู่หูเขาฟูเหมือนกัน มึงไงไงได้รางวัลที่หนึ่งได้ตังค์เอาตังค์ให้เพื่อนมึงช่วยไปทำผมทั้งคู่ ถ้ามึงยืนคู่กันเนี่ยถ้ามันมัดติดกันมันแกะไม่ออกกูว่าหวังดีนะ อาชิยกมือหน่อยฮัลโหลนี่ครับอาชิเลโซนจากยะลาครับ ครับครับเออโอเคโอเคได้ได้ แม่ กูไม่กินฮอทดอกกับพ่อมึงเนี่ย คุณหายใหญ่กูจะไม่ว่าเลยมีนิดนึง เออใหญ่จะไม่ว่าเลยมีอยู่หน่อยฮอทดอกเด็กอ่ะอ๋อปูอัด ปูอัดปูอัดไม่ใช่ฮอทดอกปูอัด เข้าแล้วบังดินเฮ้ ยกหน้าบังดินยกหน้ายกหน้าฮึบบังดินยกหน้าหน่อยยกหน้ายกหน้าหน่อยฮึบฮึบฮึบอ๋อเนี่ยยกหน้าแล้วเขาบอกยกหน้าแล้ว ว้าเดี๋ยวเจอบังดิน เออ ไงวันนี้สุดยอด
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ